สร้างธุรกิจของคุณให้เป็นมากกว่าแค่ผลิตภัณฑ์ คุณไม่ได้แค่กำลังสร้างแอปพลิเคชัน หรือบริการแต่กำลังสร้าง โลก ทั้งใบสำหรับผู้ใช้งานแผนธุรกิจของเราจะช่วยคุณกำหนดทิศทางในการสร้าง Ecosystem ที่แข็งแกร่งและยั่งยืน แผนธุรกิจสร้าง Ecosystem ของตัวเอง จุดเด่น สร้างความภักดีของลูกค้า เปลี่ยนลูกค้าจากแค่ผู้ซื้อ ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่พวกเขาจะวนเวียนกลับมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง เพิ่มมูลค่าตลอดชีวิตของลูกค้า LTV เศร้าด้วยการเชื่อมโยงบริการต่างๆ เข้าด้วยกัน คุณจะสามารถสร้างรายได้จากลูกค้าได้ในระยะยาว และเพิ่มคุณค่าให้กับธุรกิจ ลดต้นทุนการตลาด เมื่อ Ecosystem ของคุณแข็งแกร่ง ผู้ใช้งานจะช่วยทำการตลาดให้คุณด้วยการบอกต่อ และดึงดูดผู้ใช้งานใหม่เข้ามาด้วยตัวเอง สร้างแหล่งรายได้ที่หลากหลาย แผนธุรกิจฉบับนี้จะช่วยคุณระบุ และวางแผนโมเดลการสร้างรายได้ที่แตกต่างกัน เพื่อให้ธุรกิจเติบโตได้อย่างมั่นคง ดาวน์โหลดแผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์ฟรี ครอบคลุมการวิเคราะห์เชิงลึก ตั้งแต่กลยุทธ์การสร้างแพลตฟอร์ม การดึงดูดผู้ใช้งาน ไปจนถึงการบริหารจัดการพันธมิตร การคาดการณ์ทางการเงิน พร้อมสมมติฐานการลงทุนและรายได้ที่ชัดเจน คลิกเพื่อดาวน์โหลดฟรี ปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของธุรกิจคุณวันนี้